สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ EP นี้เรามาอยู่กับการ์ดจอ GT 710 2 GB DDR5 เป็นการ์ดจอน้องเล็กแต่ไม่เล็กตามนะสเปคไม่เล็กตาม เขาบอกเลยว่าเป็น GT 710 ซีรีส์ไม่ถึงพันแต่เป็นตัวการ์ดตัวใหม่นะครับ DDR5 2 GB เราจะมาทำการ test มา test ให้เพื่อนๆชมว่า 710 ตัวเนี้ยมันสามารถเล่นเกมอะไรได้บ้าง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งจะได้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยที่มีงบน้อยไม่ได้มีงบเยอะนะครับ แต่อยากเล่นเกมที่หลากหลาย แล้วก็มีสเปคที่ค่อนข้างที่จะดีในงบถูกๆนะ เห็นตอนนี้ในราคาของร้านดังๆนะ อย่าง Advice ร้านจิ๊บร้าน บานาน่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,490 บาท ประมาณนี้นะ อาจจะมีบวกลบบางร้านอาจจะถูกกว่าเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,300 1,400 อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ประกันเนี่ยตัวเนี้ยประกันถึง 3 ปี แต่อันนี้เป็นของแอดมินเกมคือเอาไว้ test อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีเวลาว่าง เคยลงภาพไปแล้วว่า 710 vs หน้าจอ 32 นิ้วจะรอดหรือร่วง ให้เพื่อนๆมาดูกันว่าวันนี้ 710 กับหน้าจอใหญ่ๆ ขนาดนี้เป็น Full HD IPS 75 Hz เจ้า 710 จะรอดหรือร่วง จะดันเฟรมได้ไหม จะเล่นเกมได้ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำการ test กับเกม PUBG Lite นะ ที่ test เป็น PUBG Lite เพราะว่า 1 มันสามารถเล่นเกมทั่วๆไปได้ อย่างเช่น Point Blank เล่นได้แน่นอน SF เล่นได้ Garena FIFA อะไร FIFA Free Fire PUBG Lite PUBG Mobile Call of Duty Mobile ก็เล่นได้นะ เกม PUBG Lite ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แอดมินเกมอยากจะมา test ให้เพื่อนๆชมกับการ์ดจอ GT 710 2 GB DDR5 กับหน้าจอ 32 นิ้ว IPS 75 Hz Full HD แต่สวยนะ EP นี้ถ้าเพื่อนๆได้ติดตาม EP ก่อนก็จะ เห็นแอดมินเกมเนี่ย test กับจอตัวนี้ไปแล้วนะ ใช่ไหม น่าจะใช่เล่นเกมกับแอดมินเบียร์ นะครับ โอเค เรามาไล่สเปคกันก่อนว่าสเปคที่เอามาดัน 710 เนี่ยเป็นสเปคอะไร ขอบอกเลยว่าไม่ใช่สเปคที่แรงมากขนาดนั้น ไม่ใช่สเปคในราคาหลายหมื่น แต่เป็นสเปคที่เล็กตามมากับการ์ดจอเลย พูดง่ายคือ เฉพาะเคสเนี่ยราคาหลักพันแน่นอนไม่ถึงหมื่น เดี๋ยวแอดมินเกมจะลงราคาไว้ว่าราคาเท่าไหร่นะ ประมาณคร่าวๆให้ฟัง ตัวนี้เป็นการ์ดจอ GT 710 นะครับ แรม8 จิกนะ 2 ตัว4 จิก 2 ตัวรวมกันเป็น8 จิกนะครับ power 550 วัตต์ เป็น power ที่รับประกันให้ 2 ปีเต็มนะครับ CPU G3 2 58 ตัวนี้เป็นตัว G ที่สามารถ overclock ได้ ถ้าเพื่อนๆที่อยากเอาไป clock เพิ่มความแรงเป็น 3.8 3.5 3.4 ได้หมด เพราะว่า standard วิ่งถึง 3.2 GHz อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นตระกูล G ที่แรงระดับหนึ่งในซีรีส์นี้นะในซีรีส์นี้ซีรีส์ generation ที่ 4 นะครับ ที่ 4 นะที่ 4 โอเค แรมไปแล้ว SSD ตัวนี้ 240 จิก มันจะมองเห็นยากหน่อยนะ เห็นไหมอยู่ข้างในอ่ะมันจะนี่อยู่แถวนี้แหละเนี่ยน็อตขันอยู่ อุปกรณ์สเปคไล่ให้ฟังแล้ว เป็นสเปคที่ไม่สูง แต่เรามาดูกันว่าจะดันเจ้า GT710 ได้แบบไหน กับเกม PUBG Lite เรามา test กันเลยดีกว่า อุปกรณ์ที่เราจะทำการ test ก็จะมีโปรแกรมประมาณ 2-3 โปรแกรม ตัวนี้เป็น GPU Z นะครับ เราจะมาเช็คกันว่า 710 จริงไหม นี่นะ 710 NVIDIA GeForce 710 นะ ปีนี่ Data ที่ทำการเรียกว่าอะไรดี เป็นประมาณว่าผลิตในยุคนั้นนะครับ ปี 2014 นะ 28 นาโนเมตรนะครับ แล้วก็เป็น GDDR5 นะ แรมของ Samsung Memory Size ก็2จิกนะครับ bandwidth วิ่งถึง 40 จิกเลย โอ้ เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย บางยี่ห้อบางตัวจะวิ่งแค่10 18 20 ประมาณนั้นอะแต่ตัวนี้ให้ถึง 40 โอ้ ถือว่าโอเคนะ แล้วก็มา bandwidth 64 บิต อ่ะ เป็นการ์ดเล็กทั่วไปนะครับ แต่ที่เอะใจอีกอันหนึ่งคือนี่ GPU clock ให้มาถึง 900 นะ เกือบพันเลยนะเพื่อนๆ 954 MHz ก็คือเมกะเฮิรตซ์ถือว่าให้ core clock มาแรงเลย แต่ว่าด้วยราคา 1,400 ก็ให้ clock มาขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูมันจะแรงเหมือนที่แอดมินเกมบอกหรือว่าจะร่วง มา ตอนนี้ก็ไล่สเปคให้ดูแล้ว อีกตัวหนึ่งที่เราจะทำการเปิดมาก็คือ เดี๋ยวออกเกมก่อน โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะโปเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราเพิ่งเข้ามา อ่ะ เดี๋ยวออกไปก่อน อีกโปรแกรมหนึ่งที่เราจะทำการเปิดก็คือนี่ โปรแกรม MSI After Burner นะครับ มาไหม มาไหม ขึ้นมาอีหนูอ๋อ ไม่ขึ้นแล้วเหรอ ว่า เอาใหม่ ไม่เป็นไร เราออกแล้วเข้าใหม่แล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กลับมากันอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วนะ เมื่อสักครู่เนี่ยเราเข้าเกมค้างไว้แล้วมันก็เด้งนะครับ มันเด้งหลุดนั่นเอง เราก็เข้ามาใหม่แล้ว โปรแกรมที่เราจะทำการใช้ก็ที่แจ้งไปนะครับ จะเป็นโปรแกรม GPU Z นะ GPU Z 1 โปรแกรม แล้วก็โปรแกรม MSI Afterburner นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันบนเครื่องแล้ว การ์ดจอ GT 772โอ้ย <laughs> ลิ้นพัน การ์ดจอ GT 710 เนี่ย ตัวนี้ ตอนนี้เราตั้งค่าเป็น default ไว้นะครับ เป็นค่าโรงงานนะ มาตรฐาน เรามาดูว่าเฟรมอยู่วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 53 เฟรม 54 53 ด้านซ้ายเนาะ ก็จะเห็นอยู่ CPU วิ่งไปที่ 28% 30% 33% ประมาณนี้คร่าวๆ การ์ดจอวิ่ง 99% แปลว่าเต็มที่นะครับ เราลงตรงไหนดี ตอนนี้เราก็จะ test กันสดๆร้อนๆ กระตุกคือกระตุก เล่นไม่ได้คือเล่นไม่ได้ ลื่นคือลื่นนะ เอาให้เห็นเลย 1 2 3 ไป ปุ๊บ เฟรมเหลือที่ 40 50 ละ จะมีจังหวะโดดเนี้ยแหละที่กินเฟรมหน่อย เพราะว่ามันต้องโหลด map นะครับ หมายลงไปแล้ว ตรงนี้แล้วกัน ตรงไหนอ๋อ ตรงนี้ดีกว่า จะได้มีเวลาตั้งค่าให้เพื่อนชมด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าจะกระตุกเยอะไหมตอนลงหรือไม่กระตุกเลย กลางร่มมาแล้ว 58 เฟรม เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวจะตั้งค่าให้ดูนะว่าตั้งค่าอะไรไว้ ปึ๊บ บ้านหลังนี้ก่อน มีอะไรไหม เราต้องฟาร์มเยอะๆ ปึ๊บ ลงละ ลื่นไหม ลื่นนะครับ ลงมาปุ๊บ เฟรมก็เดี๋ยวดูข้างนอก เฟรมอยู่ที่ประมาณ65 โอเค 710 นะ อ้าว กระเป๋า3ไอ้มีเกมตั้งอะไรไว้ครับ ขอบอกเลยว่าตั้งเป็น Full HD นะ แล้วก็ วิธีการตั้งของมินเกมเนี่ย จะตั้งแบบว่าต่ำเกือบทั้งหมดเลยนะ แต่จะมีอยู่2โหมดที่ตั้งสูงไว้คือลักษณะพื้นผิว ลักษณะพื้นผิวก็คือ ทั่วไปเลยที่เราเห็นน่ะมันจะสวยขึ้นชัดขึ้น ภาพจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็การมองเห็นนะตั้งสูงไว้ แล้วก็เปิดแบบแสงเงา ทำให้ภาพมันเหมือนเราเปิดโหมดทุกโหมดเห็นไหม ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราเปิดโหมดทุกโหมดเลย ภาพก็เลยดูสวยขึ้นนะ วิธีการตั้งแบบนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเป็น Full HD นะ แล้วการ์ดจอแค่1,000กว่าบาท ไม่ถึง 2,000 อ่ะ 1,400 ไม่ถึง 1,500 ด้วยอะครับ ถ้าเพื่อนๆที่อยากจะมาไว้เล่นเกม PUBG Lite หรือเกม Garena เกมอะไรต่างๆที่มันไม่ได้กินสเปคสูง แล้วก็อยากจะประหยัดงบแนะนำเลยใช้เป็น ตัวนี้นะครับ2 จิก DDR5 โอเค เฟรมก็วิ่งอยู่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะ หาที่หลบก่อน เพราะเราเล่น1รุม1รุม4 เก็บของเก็บของมีอะไรมั่ง อ้าวบ้านนี้มาแล้ว มาบ้านหลังเดิมทำไมเนี่ยไปหลังนู้นต่อ ถือว่า กับจอ32นิ้ว เอาอยู่นะเอาอยู่ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบพี่ครับ การ์ดจอตัวเล็กมาแล้วมันจะไปดัน หน้าจอใหญ่ๆไหวไหมจอ24นิ้วไหวไหมจอ32นิ้วไหวไหม จอ27นิ้วไหวไหมไหวนะเท่าที่เล่นเท่าที่สังเกตตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆบอกพี่ครับมันไม่ไหวหรอกเดี๋ยวลองดูพี่เล่นก่อนละกันอาจจะมีเปลี่ยนความคิดก็ได้ เอาเก็บหมวก M4 ดีกว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กระทะ อ้าวโอ้โหของเยอะของเยอะ โอ้โหเยอะ เราใส่ scope ไหนดีนะทิ้งไป แม็กทิ้งไปอันนี้ทิ้งไปโอ้โหไม่ได้ใช้เลย เรามีรถอยู่หนึ่งคันมาเดี๋ยวเราจะ ตอนนี้เราอยู่ในวงโอเค เราจะทำการตั้งค่าให้มัน ใช้สมาธิโทษทีนะครับ เฮ้ย โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหโดดยิงเจอโดดยิงไงล่ะ ออกมา สมาธิเยอะหน่อยนะ โอ้โห จะตั้งค่าให้เพื่อนๆดูหน่อย ใจหายแวบ ปั๊มยาดีไหม คนนั้นเนี่ยคนนั้นเนี่ยตัวเนี้ยออกมา โอ้ย อู้เอาเว้ยมันเอาว่ะ <laughs> มันเอามันเอา โอ้เกือบสวยเกือบสวยแล้วเกือบโดนแล้ว อุ้ยมันเอาอ่ะมันเอามันเอา <laughs> โอ้โหจะไปเหลือเราเลือดเหลือแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวขอแมตช์หน้าเดี๋ยวตั้งค่าให้ใหม่นะแมตช์นี้ไม่รอดจริงๆมาเราตั้งกันตั้งแต่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราตายเร็วนี่นะ Full HD แล้วก็ตั้งสูงมากนะมาลองตั้งเป็นแบบ ตั้งสูงทั้งหมดเลยตั้งสูงทั้งหมดเลยแล้วเปิดแสงเงาปุ๊บคิดว่า เฟรมร่วงแน่นอน อย่างเป็นอย่างที่คิดเลยก็คือ20เฟรมเล่นได้ไหมเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้นะถ้าเปิดเนี่ยแต่ว่าภาพไม่ได้ต่างกันมากเลยนะกับ การที่แอดมินตั้งไว้เมื่อสักครู่อ่ะ เนี่ยภาพไม่ต่างเดี๋ยวจำความรู้สึกนี้ไว้นะ ไปดูแบบที่แอดมินเกมตั้งให้ เปิด เป็นต่ำมากทั้งหมดแล้วก็พื้นผิวเนี่ยเป็นสูงนะครับแล้วก็มองเห็นเนี่ยเป็นสูงเหมือนกันเรามาดูปุ๊บ เฟรมวิ่งเท่าไหร่40ละ46เฟรมคนละเรื่องแต่เป็นไงภาพสูสีเหมือนกันเลย ภาพเหมือนกันเลยนะถ้ามีเกมคิดก็คือต่างกันประมาณนิดเดียวอะแต่ความสวยความ smooth ความลื่นต่างกันมากเนี่ยขนาดเห็นคนเยอะๆอย่างเงี้ยดูดิ เฟรมก็ยังวิ่ง40กว่าเลยอะ ถือว่า ใครจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ได้นะแอดมินเกมแนะนำกับสเปคคอมที่ไม่ได้สูงมากเขาบอกเลยว่าถ้าตั้งแบบนี้ให้อรรถรส ให้ความสมจริงด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะทำตั้ง สูงทั้งหมดให้มันเล่นได้ลื่นเดี๋ยวมาตั้งให้ดู นะครับตั้งให้ดูเดี๋ยวรอโดดก่อนเดี๋ยวค้าง เมื่อสักครู่นี้ตายโหคือเรากลัวมันปาระเบิดมาใส่แล้วเราอ่ะไม่ได้เติมเลือดเราก็บวกเยอะอยู่เหมือนกัน มาเรามาดูตอนนี้เราจะตั้ง clock เนี่ยเจ้าแรมเนี่ยเพิ่มไปอีกสัก200นะครับแล้วก็ เจ้า clock speed เราจะตั้งเพิ่มอีก200ไม่แนะนำให้ทุกคนทำแบบนี้นะแต่มีเกมพอที่จะตั้งค่าได้85แฟนตั้งไป85เลยปุ๊บ กด apply speed จะเปลี่ยนไปนะแล้วเรามาดูกัน ปั๊บ ไปโดดเลย ไปไหนดีอันนี้แล้วกัน โอ๊ยกลัวคนเยอะตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน เฟรมวิ่งอยู่ที่65 64ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้โดดมาเฟรมจะอยู่ที่ประมาณ40-50ใช่ไหมเดี๋ยวลองลงพื้นดูว่าเฟรมจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับกับการ clock เพิ่ม แรมไปอีก200แล้วก็ GPU หรือ speed ของการ์ดจอเนี่ยเพิ่มไปอีก200เรามาดูกันว่าจะเล่นได้ลื่นเพิ่มขึ้นไหมนี่สังเกตดูเห็นปะ GPU 1150 เมกะเฮิรตซ์จาก 1,000 จาก954ตอนนี้วิ่งมา 1,000 แล้วพูดง่ายๆคือสูสีกับ1030ละ ถามแอดมินกี่โมอีกแล้วเดี๋ยวลองดูอุ้ยเฟรมวิ่งบางทีไป70นะ เอาได้ 80 ก็มี 80 ก็มีให้เห็นนิดๆนะเดี๋ยวออกมาอาจจะเหลืออยู่60 60 ก็ไม่น่าเกลียด 60 ก็ถือว่าเยอะขึ้นจากเดิมนะ จากเดิมมันแค่ 50 40 50 บางจังหวะไป 80 70 ก็มี อันนี้เรา clock มาอีกแค่ 200 เมกะเฮิรตซ์นะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าถ้าเรา clock มากกว่านี้ล่ะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 71 ก็ภาพดีนะ ภาพดี เดี๋ยวโฟกัสให้ อ่ะ ตอนนี้มัน 58 ตอนนี้เคาะมา 200 เราดันไป 300 เลย ไม่แนะนำให้ดันเยอะๆอย่างนี้นะ บอกเลยว่าไม่ดีแน่นอน แต่แอดมินเกม ลอง test มาบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ม clock มาอีก 300 อย่างละ 300 เราไปดูกัน เล่นต่อ เห็นไหม Memory Clock ของ GPU วิ่ง 1,241 แล้ว เฟรมจากที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้เยอะ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ 60 บวกตลอด เอาดิ มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว เราจะลุ้นแล้วว่า 710 จะรอดหรือจะร่วง รอดนะ รอดนะ รอดไหม ให้เพื่อนๆเดาเอาว่ารอดหรือร่วง แต่ในใจมีเกมคือคิดว่า ยังร่วงนิดๆยังร่วงนิดๆ เพราะว่าเราต้องตั้ง ไอ้พวกเนี้ยให้เป็นสูงตาม เดี๋ยวลองตั้งกลางก่อน กลางทั้งหมดเลย 60เหลืออะไร32 37อุ้ยเล่นได้ เล่นได้เล่นได้40เฟรมเล่นได้เล่นได้โอเคไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด อ๋ออันนี้มันอยู่ในบ้านเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกน่าจะร่วงอยู่ โอเคร่วงครับเหลือ30 30เล่นได้ไหม ไอ้มินเกมคิดว่าพอเล่นได้แต่ไม่ลื่นปื๊ด แต่ถ้าเราตั้งแบบที่แอดมินเกมแนะนำไป เดี๋ยวเราลองเป็นแบบปิดแสงเงาแล้วตั้งสูง ปึ๊บ โอเคโอเคโอเคนี่ก็โอเคปิดแสงเงาไปปุ๊บแล้วตั้งสูงไว้ภาพก็สวยขึ้นเยอะเลย สวยขึ้นเยอะ90เฟรมมีให้เห็นแล้วนะ แต่ว่าแบบนี้มันก็คือปิดแสงเงาไงครับ แต่ถ้าตั้งค่าอย่างนี้ก็คือดีเลยนะครับ นะครับนะครับนะครับ นะครับอะไรนะวะ ใครชอบแบบนี้ก็ลองตั้งดูนะ กับปิดแสงเงาไปเลยแล้วก็เล่นแบบภาพมันจะขาวๆหน่อยคือมันจะมองเห็นตัวละครง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวจำความรู้สึกนี้ไว้แล้วเดี๋ยวแอดมินเกมไปตั้งแบบเปิดแสงเงา แล้วก็เป็นแบบที่แอดมินเกมแนะนำไปพื้นผิวเนี่ยเป็นสูงแล้วก็มองเห็นเนี่ยเป็นสูงมากเลยก็ได้ เป็น ultra ไปเลย ปึ๊บ ย้อนกลับ อย่างนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ความรู้สึกคือต่างกันแบบนี้ได้อรรถรสเพิ่มมากขึ้น เฟรมก็วิ่งน้อยลงแต่ภาพสวยขึ้นแต่ไม่กระตุกนะ50ขึ้นไปเนี่ยลื่นๆเลย ไปดูกันดีกว่า ไปหาฟาร์มกัน ปึ๊บ โอ้ ทิ้งเลย เยอะแยะไปหมด ศูนย์เอียงก็ทิ้งไป ไป ตอนนี้เฟรมวิ่งอยู่ที่50นะ CPU อุณหภูมิอยู่ที่50เองนะ50เองอะถือว่า ไม่ร้อนเลย เอาอีก เอาอีก เราเป็นคนที่อยากรู้ว่ามันไปได้อีกขนาดไหน เขาบอกเลยว่าไม่เคยตั้งถึง350บวกแรมบวกการ์ดจอ ไปอีก350อุ้ย ได้ เดี๋ยวเราจะดันจนถึงจอฟ้าเลยนะครับ ไม่แนะนำแต่ถือว่าก็ดีนะ อย่างน้อยให้น้องๆรู้เลยว่า ถ้าเราตั้งค่าที่เกินมาตรฐานไปเยอะๆเนี่ย ขอบอกเลยว่าเครื่องมีดับแน่นอน หรือไม่ก็จอฟ้าไปเลยก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวทำให้ดู แต่ตัวนี้เป็นการ์ดจอของแอดมินเกมเอง สามารถที่จะทำการเช็คเองได้นะครับ แล้วก็ดูแลได้ในระดับหนึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้ว กับการที่เครื่องตัดนะครับ เป็นการ์ดส่วนตัวการ์ดส่วนตัวไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็เฟรมก็วิ่งอยู่60ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วง ตอนนี้รอดแล้ว รอดแล้ว ไม่ร่วง ถ้าเราตั้ง V4 ปุ๊บ แน่นอนเลยเหลือ40 มี40แน่ แต่ตอนนี้เฟรมที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย เกือบ25เฟรมอะมีโอกาสถึง25เฟรม อีกอย่างหนึ่ง map เนี่ยมันต้นไม้มันเยอะด้วยแหละ20นาทีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราลองตั้งแบบอีกทีนึง เอาให้จบไปเลย 450 เลยครับ โอ้ CPU clock เนี่ยมันจะกลายเป็น CPU clock มันจะกลายเป็น 1,400 เลยนะ ไม่เคยตั้งขนาดนี้เลย มาลองลุ้นกันนะ ปั๊บ ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ได้เหรอ ค้างแล้ว หลุดแล้ว รอดไหม ไม่รอดครับ ไม่รอด ไม่รอด 450 ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ ได้ไหม โอเค ไม่ได้นะ before ไปก่อน ได้ไหม ไม่ได้แล้วนะ หลุดไปแล้ว เพราะว่าตั้งเกินมาตรฐาน อ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ สรุปเลยว่า GT 710 เนี่ย รอดนะ ถ้าเล่นกับ จอขนาด 32 นิ้ว IPS 75 Hz เนี่ยถามว่ารอดไหม รอดในระดับ 60 เฟรมได้ อาจจะดัน speed clock ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสักอีกสัก 300 เนี่ยกำลังดีเลย แต่ standard ปิดแสงเงาเล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้มาเป็นสนุกสนุกมาเล่นให้น้องๆดูเพื่อนๆดูนะว่ามันดันได้อีก น่าเห็นไหมหลุดเรียบร้อย เพราะเราตั้งเกินไป นะครับ ไม่ต้องซีเรียส อันนี้คือเล่นให้เพื่อนๆชมกันแบบสนุกสนุกนะ ยังไงก็ฝากติดตาม iGame PCcom ไว้ด้วยนะครับ EP หน้าคลิปหน้ามีอะไรมาเล่นให้เพื่อนๆดูก็ ติดตามกันนะ มีอะไรคอมเมนต์กันสอบถามได้ อยากรู้เรื่องไหนทักกันเข้ามาคุยได้ใน Facebook iGame PCcom หรือเพจแฟนเพจนะ iGame PCcom เหมือนกัน คอมพิวเตอร์ราคาถูก iGame PCcom หรือพิมพ์คำว่า iGame PCcom ในช่อง YouTube ช่อง Google Search หาดูได้เลย ก็จะเจอทั้งเพจทั้งเฟซแล้วก็ Shopee แล้วก็ YouTube นั่นเอง โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอฝากกับเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ iGame PCcom ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ รอดนะรอด 710 รอด